นี่ตอนนี้เปลี่ยนชุดมาให้เข้ากับบรรยากาศของเมืองแล้วเดี๋ยวพี่จะพารอนไปตรงจุดสวยๆของเมืองแล้วก็ไปเดินเล่นกัน
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยพี่อุ้ม
ไหมไป
ไปกันเลยครับ
มาลงมารอน
อ่า
ตรงนี้แหละถึงจะสวย
ครับ อ๋อ
นี่
ครับ
ตรงนี้นะคะก็ถึงเป็นเหมือนกับใจกลางของเมืองทามาสุคุริก็คือจะมีเป็นเหมือนแม่น้ำลำธารเนี่ยไหล
ครับ
มาตรงกลางแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยใส่ชุดอย่างเงี้ยเดินเล่นกัน
อ๋อ ครับ ได้แล้วคือตรงเนี้ยคือมันเป็นของแบบสาธารณะใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ก็คือใครอยากจะมานั่งแช่อยากจะมาเดินเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยได้หมดเลยเขาเปิดตลอด
อ๋ อ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อาบได้ไหมตรงนี้อาบได้ปะ
อุ้ยไม่อาบไม่อาบตรงนี้เขาจะไม่อาบกันตรงนี้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบมานั่งคุยกัน
อ๋อไม่อาบนะ อ๋อ
สบายๆบรรยากาศดีๆนั่งแช่เท้าอย่างเงี้ย
ครับ อืมแช่เท้าได้
อืมลองไหม
เดี๋ยวต้องลองซะหน่อย
โอ้โหมาชุดอย่างนี้แล้วบรรยากาศก็ได้โอ้ยเอาซะหน่อย
อยากลองอยากลอง มา อ่า เออ ถือว่าเมืองนี้โชคดีนะครับมีตาน้ำหรือว่ามีมีน้ำแร่เนี่ยเป็นเป็นของตัวเองด้วย
อืมหลาย
โชคดีมาก
หลายๆเมืองในญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้นะคะที่ชิมาเนะเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเลยนะว่าสาวที่เมืองนี้เนี่ยผิวสวย
ครับ ครับ นี่
ผิวสวยติดอันดับเลยนะอาจจะเป็นเพราะออนเซ็นก็ได้อืมออนเซ็นดีผิวก็เลยสวยแช่สิเผื่อผิวจะสวยกับเขาบ้างโอ
ครับ ดีดี เรามาแช่ก่อน เรามาลอ้งปรับอุณหภูมิ
ยร้อน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดเซกันจิแล้วเดินมาไม่ไกลนะคะเพื่อนๆเดินมาเล่นๆเนี่ยก็มาถึงที่วัดได้เลยที่อุ้มบอกไปว่าเมืองนี้เนี่ยเขามีออนเซ็นดี สาวๆแถวนี้ผิวสวยเนี่ยที่วัดเนี่ยเขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราสองคนเนี่ยจะอธิบายเรื่องความสวยความงามเนี่ยเพื่อนๆคงไม่น่าจะเชื่อ <laughs> เพราะว่าหน้าอย่างนี้นี่ไม่น่าเชื่อแน่ๆเดี๋ยวเรียกทีมงานเรามาเลยดีกว่าน้องแป้ ง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
นี่
อุ้ม
ครับ
ในระหว่างที่พี่ทำงานนี่แกแอบไปเปลี่ยนชุดมาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ขอนิดนึงเห็นพี่เปลี่ยนแล้วสนุกอ่ะ
<laughs> อันนี้คือน้องแป้งอ่ะยืนตรงกลางก่อนเลย
โอ้
เอามา
ยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
ได้
อ่
อ่าสวยๆอย่าง
เลย
าเรียงลำดับ
นี้ อันนี้คือน้องแป้งนะคะน้องแป้งเป็นทีมงานเรากูรูผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านความสวยความงามต่างๆเดี๋ยวยกหน้าที่นี้ให้แป้งไปเลย
ค่ะ บิวตี้ อืม งั้นเดี๋ยวบังขอแนะนำพี่อุ้มกับน้องรอนะคะเกี่ยว
อืม อืม
ได้ครับ
กับวัดอันนี้เกี่ยวกับความงามที่นี่นะคะรับรองอึ้งแน่ๆ
โอเค ได้ได้มาเลย
ได้เลยครับผม
ค่ะ
ไปทางไหนนำเลยแป้ง
อ่าทางนี้เลยค่ะ พี่อุ้มใครที่มาที่ชิมาเนะเนี่ยนะห้ามพลาดจุดนี้เลยค่ะเพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบโด่งดังมากในชิมาเนะในเรื่องความสวยความงามเรียกว่าอยากจะแก้ไขใบหน้าส่วนไหนหรือว่าร่างกายส่วนไหนอย่างพี่อุ้มอยากจะเพิ่มความสูงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขียนขอพรได้ที่โอชิโรอิจิโซนะคะเพราะว่า
อืม อืม หรอ อ๋อ อืม รู้ใจ
<laughs> ที่นี่เนี่ยคือเปรียบเสมือนเป็นเทพแห่งความงามอ่ะแล้ว
อ่า
อืม
ทุกๆคนเนี่ยก็จะมาขอพรกันที่นี่แต่ว่าก่อนที่จะไปขอพรเนี่ยจะต้องมาเขียนใบขอพรอันนี้ก่อนซึ่งเป็นแผ่นไม้แล้ว
ครับ
อืม
ก็แยกด้วยระหว่างใบหน้า
อ๋อ
ครับ
กับร่างกาย
อ่า
อ๋อจะได้ขอให้ตรงจุด
อืม ใช่พี่อุ้มอาจจะเอาแค่ร่างกายก็ได้
อ่า
อุ้ยไม่เดี๋ยวพี่เอาหมดเลยทั้งตัว
อันนี้เป็นบริเวณอ่าใบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อืม
ลักษณะน่ารักมากนะครับ
อ่ะ ใช่ใช่มันจะเป็นแผ่นไม้ข้างในตอนนี้ใครอยากเขียนอะไรเขียนกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับผม
โอ้แยกเลยแยกเลยรอนแกไปเขียนตรงนู้นแป้งแกไปเขียนตรงนั้น
ทำไมอะครับ ห้ามดูเหรอ
ฮะ
ห้ามดูเหรอ
เฮ้ยโหเขาจะได้มีพื้นที่กว้างๆ ไล่ไฟหมดแล้วทีนี้ได้เวลาบอกใช่ไหมว่าขอได้หลายอย่างหลายอันอ่ะเอาตัวสักสามหน้าสักสี่ มีตรงอื่นอีกไหม หูชักช้าเสร็จย่างรอนแป้ง
เสร็จแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอืม
ไหนอะ โอ้ยช้าเขียนอะไรกันยาวนานไม่ค่อยสวยหรอพวกเธอเนี่ยไหนรอนเขียนอะไร
ใครก่อน ผมเหรอ
มาไหนดูดิ
คือผมขอให้ผิวผมดีมากๆไม่มีแบบว่ารอยใดๆเลย
โอ้โห
เออให้ผิวดีผม
แป้งแกขออะไร
ขอให้ดูเด็กหน้าเล็กผิวสวย
อ้าวไม่ขออย่างเดียวไม่เหรอ
ดูเด็กหน้าเล็กผิวสวย
<laughs> ทำไมขอเยอะอ่ะ
สามร้อยเอาสะคุ้มเลยโอ้โหครับ
พี่อุ้ม มาขอดูของพวกผมสองคนแล้วอะ
อืม
อืม
พี่อุ้มขออะไร
โอ
โอ้คือ้
ไม่บอกไม่เอาเยอะ
ดูหน่อยดี ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหรือจะซื้อไปขายต่อเนี่ย
เยอะมากเลยอ่ะพี่อุ้มดูหน่อยดี
ฮะอุ้ยไม่ได้บอกได้คำเดียว
ดูหน่อย
อืม
พรุ่งนี้รู้เรื่อง
อ่าอ่าไม่ต้องไปกวนเขาหรอกเขาไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไร
โอเคโอ
อืม
เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าเนาะ
เค
ด
ได้ครับ
ี
ไป
ไปครับอืม
อืม
นี่เลยมาถึงตรงนี้เราก็จะเอาแผ่นป้าย
เกือบเห็นแล้ว
ครับ
อืม
ที่เราได้อธิษฐานไว้
อืม
อืม
เอามาแขวนตรงนี้
อ๋
ครับ
พอแขวนเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะก็คือโอชิโรอิจิโซเป็นเทพแห่งความงามก็ว่าได้เมื่อกี้เราเขียนส่วนไหนเราก็แตะแป้งตรงนี้เนี่ยปัดที่บริเวณที่เราขอไว้อย่างเช่นบางคนเป็นไฝตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปปัดตรงบริเวณหน้า
อ อืม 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 อืมอืมอืม อืม
อ่าปัดบริเวณที่เราขอเอาไว้อันนี้คือขั้นตอนเสร็จแล้วก็นั่งแล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็จบพิธีการ
อืม อ๋อ
อืม
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะแกสอง
เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปตามพี่อุ้มครับ ครับพี่อุ้ม
พี่อุ้มล่ะ
คน เดี๋ยวแกสองคนไปรอตรงหน้าวัดนะ เดี๋ยวพี่ขอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดินตามไปแป๊บหนึ่งนี่พี่มีทั้งสี่แผ่น
อ้าว ทำไมอะครับ ทำไม
เดี๋ยวรอได้แป๊บเดียว
รอได้
ไม่แบบ
เอง
แป๊บเดียวเอง
ไป
อยากต้องการความเป็นส่วนตัวครับ
อืมยังอีก
ไปก็ได้ครับ
ไป
ไปดีกว่าครับผมแป้งไป
ไปเลย รอตรงหน้าวัดเลยนะ ตรงนู้นเลย ไกลๆอ่ะ มีตั้งสี่อัน ไหนรวมกันกับตัวเป็นเจ็ดอัน เดี๋ยวแขวนก่อนเลยแล้วก็แล้วกัน อันที่หนึ่งโอ้ยขอให้ที่หนูปัดมาทั้งหมดเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงขอให้เป็นจริงด้วยเถิด
ยังไม่ใหม่เลยครับเนี่ย
นานมากเลยอ่ะ
อืมมามามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่อุ้มครับ
ครับ
ถ้าพี่อุ้มขอขนาดนี้พี่อุ้มผ่าเลยดีไหมครับ
นิดหน่อย
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะจากเมืองชิมาเนะที่เกี่ยวกับความสวยความงามค่ะพี่อุ้ม
เดี๋ยววันหลังนะมีอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับสุขภาพที่แบบดูบิวตี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เรียกแป้งอีกนะ
ได้เรียกเลยค่ะ
ป้าย
เชิญครับไปเลย
ไปค่ะ
อืมเมืองนี้น่ารักเนาะเดินต่อกันได้หมดเลยอ่ะ
อืมใช่อากาศก็ดี
เฮ้ยมีที่แช่เท้าด้วย
อ่ะไปไหมคะ
เอาเอาอีกเพราะว่าเมื่อกี้มัน
ได้ได้
โอเค
ร้อนไป
ได้เลยครับ
ได้
<laughs> เมื่อกี้มันร้อนไปนิดเพื่อนเพื่อน
อ่ะพี่อุ้มไปเลยค่ะ
ได้เลยเชิญครับ
โอ้
อืม
ย
ไหนๆเราก็มาถึงชิมาเนะแล้วอ่ะพี่อุ้มแล้วก็มาถึงออนเซ็นแล้วด้วยอ่ะขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อืม อืม เอาอะไรอ่ะ
อยากแนะนำอ่ะ
แนะนำอะไร
ไม่บอกเดี๋ยวพาไป
จริงเห
นี่ไง
เอ
รอ
อ
เออ
เป็นไงล่ะโดนเซอร์ไพรส์บ้าง
ป๊อปม
อ๋อ
เลยคราวนี้
อ๋อมีไม่บอกมีไม่บอกด้วย
ากเออ
อ่ะ
สวยจริงปะ
ไปกันไหม เอาหน่าไปแล้วกันไป
โอเคปะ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 
ค่อยๆลุกนะครับ
เนี่ยพี่อุ้ม
ไหน ร้านนี้เหรอ
ใช
มา
่
มาเลย
คือเมืองที่เป็นแบบเมืองที่เน้นออนเซ็นน่ะส่วนใหญ่เขาก็จะชอบนำน้ำแร่ออนเซ็นของพื้นที่นั้นๆเนี่ยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์
อื
ครับ
เออที่นี่ก็เหมือนกันมีหลากหลายเลยใช่
ม เหรอ แล้วมันมีตัวไหนแบบเด็ดๆเลยอ่ะ
เด็ดๆเลยเหรอ
ตัวไหนที่แบบ เขาซื้อกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อ๋อ
เนี้ยฝากไว้ให้สาวๆเลยมันมันโอเคมากอะคือคืออะไรรู้ป่ะ
คือ มันคืออะไรครับเนี่ย
จริงๆมันคือสบู่ล้างหน้าแต่จริงๆเนี่ยมันก็คือสบู่ก้อนๆเนี่ยแหละแต่เราตีฟองขึ้นมาปุ๊บให้เป็นแบบนี้เพื่อเวลาเราล้างหน้าเนี่ยมันจะได้ไม่ไปรบกวนผิวเราไม่ต้องไปถูหน้า
อ๋อ อืม อืม อืมหืมไหนขอลองตีหน่อยดิ
อ๋อ
อะดิ
มันดูนุ่มเนาะ
เหมือนวิปโฟมเลยเนาะอืม
โอ้
ลองล้างไหมพี่อุ้ม
โห เออลองล้างด้วยมือได้ไหม
อ่ะอ่ะสิ
อืมนุ่มเนียน อืม
เนี่ยแหละอยากจะฝากไว้ให้สาวๆลองใช้กันดูค่ะ
อืม
รับรองติดใจ
อืม
รอนเสร็จยัง
ครับจะเสร็จแล้วครับพี่อุ้มครับเข้ามาก่อนได้
ไปหาข้าวกินกัน
ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยววันนึงครับผมกำลังจัดของอยู่จะหาที่วางกระเป๋าวางของไงครับ
หิว ที่วางของ
ใช่
ก็นี่ไง
หืม
นี่
เฮ้ย
อยู่นี่
เดี๋ยวก่อน <laughs> กระเป๋าผมบังไงแล้วก็
นี่ไงได้แล้ว
ไม่รู้ อ๋อ
เอาเลย
เดี๋ยวนะวางให้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
วางเลย
ผมก็หาตั้งนานเนี่ย
เออ
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วครับคือประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เขารู้จักใช้ decoration ในห้องแบบว่าได้เป็นประโยชน์
อืม อืม
มากๆเลยนะครับ
อืม
แต่เนี่ยผมไม่รู้เนี่ยว่ามีตรงนี้ได้เลยงั้นเดี๋ยวผมรีบเอาของวางแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันเลย
เร็ว
โอเคเดี๋ยวตามออกไป